สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันพุธนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกัน 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่าง <coughs> โอซาซูน่านะครับเจอกับเรอัลมาดริดจ่าฝูงนะครับเรอัลมาดริดนั้นต้องบอกว่าเล่นมาค่อนข้างถี่นะครับในช่วงนี้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะเขาเพิ่งเตะกับ เชลซีมานะครับแล้วก็สุดสัปดาห์ก็เจอกับเซบีย่าถือว่าเล่นเกมหนักมาตลอดนะครับสำหรับราชันชุดขาวใน 3-4 เกมหลังนะครับวันนี้มาเยือนโอซาซูน่าไม่ง่ายนะครับโอซาซูน่านั้น 2 นัดหลังสุดพวกเขาเล่นได้ดีนะครับชนะทั้งอาลาเบสแล้วก็ชนะบาเลนเซียนะครับก็ถือว่าเกมรุกกำลังเล่นได้อย่างดุดันนะครับวันนี้เจ้าถิ่นสภาพทีมพร้อมด้วยนะครับขาดเพียงแค่กวนครูสนะครับกองหลังที่มีปัญหาการบาดเจ็บเพียงคนเดียวนะครับที่เหลือพร้อมหมดนะครับคู่หน้าเป็นจิมี่อาบีร่ากับอันเต้บูดิเมียนะครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับก็คือคาเซมิโร่นะครับห้องเครื่องตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาได้นะครับทำให้3ตัวตรงกลางก็จะมีโลกาโมริชคาเซมิโร่แล้วก็โทนี่โครสนะครับส่วนแนวรุกวันนี้เป็นโรดิโก้คาริมเบนเซม่าแล้วก็จูเนียร์วินิซิอุสนะครับคู่นี้ดูจากแฮนดิแคปที่เปิดมา 0.75 ชอบเจ้าบ้านมากกว่านะครับคู่นี้ชอบเจ้าบ้านโอซาซูน่ามากกว่านะครับแม้ว่าพวกเขา จะดูอันดับเป็นรองฝีเท้าเป็นรองนะครับแต่ว่าเรื่องความสดของผู้เล่นนั้นมีมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเป็นได้เปรียบเป็นในบ้านด้วยเชื่อว่าโอซาซูน่าน่าจะยันเสมอลีนมาดริดได้ไม่ยากเชียร์โอซาซูน่าไปนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับเลสเตอร์นะครับเอเวอร์ตันนั้นหลังจากที่แพ้มา3เกมติดนะครับนัดที่แล้วปลดล็อกได้สำเร็จนะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 1-0 นะครับวันนี้เจอกับเลสเตอร์ซึ่งเพิ่งพลิกล็อกนะครับแพ้นิวคาสเซิลไป 1-2 นั้นโดนนาทีที่ 94 นะครับก็เรียกว่าทดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับวันนี้มาเยือนเอเวอร์ตันก็ต้องถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับเลสเตอร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นฟุตบอลยุโรปมานะครับดังนั้นสภาพความสด เป็นรองเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าวันนี้ทอฟฟี่นะครับจะไม่มีแอนดรอส ทาวเซนนะครับกองกลางตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าตัวที่เหลืออย่างแอนโทนีกอร์ดอนโดมินิกคันเวิร์ตเลวินนะครับริชาร์ลิซอนรวมถึงฟาเบียนเดลอลันอเล็กอีโวบี้พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับในขณะที่เลสเตอร์นะครับแน่นอนวันนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับเพื่อความสดนะครับฮาวิบานเคลิชีอิเฮียนาโชนะครับเจมส์เมดิสันยังเป็นตัวหลักในแนวรุกนะครับคู่นี้ดูจากแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เอเวอร์ตันเป็นต่อปปนะครับคู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับบอลลุ้น2หน้านะครับผมมองว่าวันนี้ทอฟฟี่ได้เปรียบเล่นในบ้านสถานการณ์กดดันพวกเขาต้องการ3คะแนนเต็มด้วยนะครับเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะเลสเตอร์ได้สำเร็จนะครับด้วยสภาพร่างกายที่สดกว่าวันนี้เชียร์เอเวอร์ตันไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ